สวัสดีครับสำหรับวันนี้เทวัญ สรรหาก็จะมาพูดถึง โครงการคนละครึ่งเฟสสอง รอบเก็บตกนะครับ ก็ กระทรวงการคลังนะครับก็เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกอีกประมาณ สี่แสนสิทธิ์นะครับ สำหรับใครที่พลาดการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองไปเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับไม่ต้องกังวลครับ เนื่องจากตอนนี้โครงการเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในรอบเก็บตก อีกประมาณ สี่แสนสิทธิ์นะครับ กระทรวงการคลังได้มีการพิจารณาให้มีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองอีกรอบ สำหรับลูกค้าที่ทำการลงทะเบียนแต่ไม่ได้รับ โอ ที พี ซึ่งมีปัญหาจากค่าย ดี แท็ก นะครับ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยกำลังเร่งตรวจสอบ สำหรับคนที่ไม่ได้รับ โอ ที พี ว่ามีจำนวนอีกเท่าไหร่ คาดว่า ใช้เวลา สาม วันจะแจ้งกลับไปยังผู้ลงทะเบียนได้ จากนั้นรออีก สิบสี่ วันว่ามีคนโดนตัดสิทธิ์เพิ่มหรือไม่ ถึงจะสามารถเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนใหม่ หรือลงทะเบียนรอบเก็บตกได้ ก็รอ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นวันไหน จะมาบอกข่าวกันอีกทีครับ ขอบคุณครับ